อ๋ออีเตาตัดอันอันสิมากวาดเฮือนให้พ่อแล้วบ่ในบัดนี้ฮะ สบายดีป่ะลุงแล้วเร็วลูกเอามา มากวาดนะ อ่ะสบายดีป่ะลุง
จะมีปะลุง
เออ กวาดก่อน นี่สินางว่ากันพี่น้อง เดี๋ยวสิไปส่งแล้ว เบิ่ง นั่งเว้ากันอีกสักก่อน เนาะ เดี๋ยวถามพ่ออยู่นี่เด้อแป๊บหนึ่งเด้อ อย่ากินกับอีเอียงเลย ถ่ายอยู่นี่แล้ว อย่ากินกับมันเด้อ อย่ากินกับอีเอียงเด้อ พี่น้องแล่นมา แล่นมาอย่างไวก็นึกว่ามันกินกับอีเอียงบ่ได้พู นางลี่อยู่เซา ขนมได้ขนมสิเมื่อฝากน้องเครื่องถง มาพี่ลูก มาพี่ ถ้ามานั่งว่าเอากันอยู่พี่มา ไป อืม จักแม่นยางเนาะพี่น้อง อืม <coughs> เสียงผักกะฮ้อง ยับเข้าไปให้พอนั่งทำเลย เอาเผือกดังเจ้าคือแดงค่ะเนี่ย มาจะอยากอยู่กุ้ง หึ อยากประสัน เผือก <laughs> พอสก่อนพอ พอสก่อน ได้มักซีดาพี่น้องเอ้ยกับขนมทงหนึ่งยังมาจอแล้วครับ จอไปแล้วสองถุง ถุงหนึ่งยังหาชิ้น อ่ะปิดไว้ปิดไว้พอแล้วพอสก่อน ต้องกินลาย บ่ยอมปากบ่ยอมว่าวน้ำไผ่เลยสนับพี่น้องเบิ้งฮะหันหน้ามาดู หันหน้ามาเจ้าคือทายาทคนต่อไป <laughs> ไม่ถือใจ ต้องใส่จะเป็นทายาทอะไรบุทรง อ้าแต่บ่แม่นอีแต่งมันตามหาเสือสะหรือบอกปานนี้บอกหึ พี่น้อง บ่แม่นพ่อแม่มันตามหาเซลสะหรือบอกปานนี้ อืม ควาน อ้าแต่น้องดำ อุ้ยนางจะมาออกแบบนี้อืมอืม บอจะนอนในที่นอนนะบอยามกลางคืนนะ ฮะ
นั่น
นอนในสาย
นั่นที่นั่น
นอนกับพายนอนในที่นอนนะ
กับแม่
หืม
กับแม่
ว่าดีๆว่าดีๆพี่หันหน้ามาพี่ โบตีไปหันหน้ามาพี่ นอนกับพายเกาะ
นั่นไก่แม่
เชอรี่ได้สายมานอนในสาย
นั่นไก่แม่
ขวาน <coughs> น่ารักไหมท่านผู้ชม อืม ท่านผู้ชมหน้าเหมือนกันไหม ดาวขายปะ เอานั่งนี่นี่ ไปตั้งกล้องให้ดีๆดูให้มันเห็นให้มันเห็นหนา เห็นแล้ว เห็นบ่
ยัง
อ้าวบ่เห็นติ
เออ เห็นแล้วปุ
เห็นเขตใดเขตนี้ขึ้นมาบ่
แม่น เขตสงฆ์
นี่เอาเขตนี่ โอเค
โอเคบาด
เขตนี้บ่
แม่น
เอาเงินไปซื้อน้ำไป น้ำอารมณ์ <coughs> หนึ่งพันซื้อซื้อเบิดเลยแม่น
แม่น
อืม
ย่างไปจัดการ
นั่นแหละซื้อน้ำอารมณ์
เบิดเลย
ซื้อน้ำอัดลมร้อยหนึ่ง แล้วก็น้ำแข็งแล้วก็แลกเงินมา ขอแลกไปเด้อวันนี้นี่ มาพี่ลูกเนี่ยปะอย่ามา อย่ามาใกล้ๆกัน เราจะไปส่งกันแล้ว ว่าเจ้าสิคิดฮอดไปอยู่จะเมื่อนี่
แล้ว
อย่าสั่นอย่าสั่นมันสิระเบิดอุ้ยลืมเบิ่ง ลืมเบิ่งว่ามันเห็นยังว่าเจ้าสิคิดฮอดพายุ หืม
เย้
อ่ะว่าดีๆโอ้ยฟังบ่ได้ยินเลย
แล้ว
อืมอย่าสุมาคือ อย่ามาตีแถลงว่าวเก้าห้ำให้ม้อยหล่นอุ้ย <laughs> ฮิ
ที่ว่าว
ว จะเจอสุมาตัวข่อยป้าตัวปาว่าสปากินหญ้าแล้วไว้เทลูก
ขอบคุณค่ะสำหรับข้าวนะคะสองศอกไม่ใช่ย่าค่ะ
เอา แต่ละปีนะได้ตัดอันใบมันไห่ตัวนี้นะ เห็นหนายุ
เจ้า
เอา
เฮ็ดหนาอะไรลูกกระหันขางจากกุฏิปลาน่ะ
ลูกหล่าคำแพง ลูกหล่าเอามาซ่อมมึงมาแล้วไปเลยบาดนี้ คนละอย่างเลยเอา
สบายดีเด้อพี่น้องปรับเมื่อลูกมันคำนะ
เอาบถากินกุ้งติจะมาจะเมื่อ
ขีดหยาดลาย
อืม
อันนี้ก็จักน้ำออกมาเฮิงมาได้
อ้าวออกมานำหาป่าว่า แม่ว่าได้สัน ทางนาซาว่าบ่เห็นได้บ่ได้มาในนี่ได้โหลดเรา
เออ
กูก็เลยว่าได้อีว่ามันกินหญ้าอยู่นั่นว่าไปหามันโหลดวะ
จือโหลดอยู่ว่า
<laughs>
มึงสิแก่กูอะไร
มาพี่ลูกล่ะ เต้าเต้ายับเข้ามาอีเอียงสจิกแล้วนะ เร็วๆยับเข้ามาพี่
ไปวินปั่นก่อน
น่ารักไหมทุกคน กดแชร์นะคะ เออกว่าจะลากตัวมาได้นี่ฮะไม่ไม่ยากเลยวันนี้นะ ไปเอิญละกามาโลด
เอาเองบ่
เออ หกขวด เออ อย่างน้อยข่อยก็ยังแพงเจ้าคือเก่านั่นแหละลูกหลา นี่แห่นหลาย อี พี สองพี่น้อยนั่งเว้ากัน อันหลายๆคนมันบ่ปากบ่เว้าเลยไม่พูดอืม จริงๆมันอยากเว้าอยู่ใด แต่มันบ่เว้า อ้าวอันนี้ก็เบิ่งมันก่อนนะ มันก่อนนะ แจกลูก
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง
เต่า เต่า
ล่าเลยพี่น้องเอาเปิดบ้านนึงเลยยัง
เต่า
นี่ลูก
นี่
นี่
เต่าเต่า
ได้กับพ่อกันคลิปหน้าได้พี่น้อง
เต่า
นี่พอจะเออทางหลังนี่
เต่า
หากำลัง
นี่
ทาง
เปิด
ไปส่งนี่นี่นี่
พี่ อ้าวบ่ลุกแล้วป่ะนี่
พี่น้อง
เจ้าอิ่มแล้ว เจ้าอิ่มแล้วเดี๋ยวนี้ ระวังไหม้เด้อ ป้าตัว
มึงใส่เป็นเยอะ
อย่าเป็นเอือกเอือก
ดูถูกมันเอง
น่า
น้องเต่าลุยพี่น้องโอ้ยบาทนี่ แซ่บอยู่บ่
มึงอย่าไปดึงเด้อวัยรุ่นดึงเด้อ
หื
แจบอยู่
ฝ้าวกินเดี๋ยวกลับ
ฮะ นี่จุดนี่
อืม ป้าโตโอ้สะพอมันจะกินอีอัน อืม
บอกว่ากินน้ำเคี้ยวอยู่จำหาว่ากินยัง
ว่าที่กับเขานะ
อืม
น้ำแดง
เต็งยังเนี่ยเคี้ยว
เจ๊กูจะกินเผื่อไว้
โซ ไผข่าวไปปิดอันได้น้ำได้จังหวะไปอัน ไปปิดอันสวีกไฟลงบ่
แต่พอมีแต่ว่าไฟดับ
สีดำบ่
เออ
สีดำจะต้องหู ลูก
โอ้ยน้องมวย
แต่พ่ออีแม่จะงมมือกินข้าว หมดตะเกียงอ่ะ
จะเป็นซ่า
หมดกระบองอ่ะ
มีทงยางอยู่สู โอ้ทงยางก็สิใส่ยังวะ
ตีใจง่ายมันเบิดเลย
อืมเบิดเลย
ลูกล่ะเมื่อโลด ว่าเจ้าอิ่มมาชอบนะสีแดง
ไปสมควรเมือ
น้องสาวบ๊ายบาย
ระวัง
นี่
เออ โอ้ย มาแล้วไปถาม อิ่มยุ
นี่
กินยังไง
กิน
ฮะ กินยัง เชอรี่มานี่เร็ว กินเอียงแน่
กินปลาหมึก
กับเอียง
กับแจ่
กินกับปลาหมึกกับแจ่ว มาพี่มาทางหลังพี่ สบายดีป้าลุง
สวัสดีป่าลุง
เอานี่ ให้น้ำอารมณ์มาให้พี่น้องเว้ย กับอันนี้ ขนมมักซิดา เนี่ยถามก่อน กุ้งได้เจ้าได้กินจากโต
เตอ
โต <laughs> โตยังไม่เท่า <laughs> ไม่เท่าทิ้งว่าว่ากินตั้งหลายโต โอ้ย แม่นบ่
สี่
หึ บ่เจ้าสิคิดฮอดข้อยอยู่
ห้า
พี่แน่เบิ่งกล้องพี่ เจ้าสิคิดฮอดข้อยอยู่
เกี่ยว
มื้อใดเจ้าสิไปหาข้อยนะ หึ
หนึ่ง
มื้อใด
หกกี่
มื้อกี้ <laughs> จะเป็นขาก มื้อใด ย่างขึ้นไปบ่ หึ ย่างขึ้นไปแล้วบ่มีโหลด
ตรงไหน
อ้าวสิไปแล้วติ แล่นเข้าเรือนเลย พู้น ไผว่ากินวะ โอเคพี่น้องเอ้ยส่ำนี้แหละเราก็สิเมื่อแล้ว ขอบใจหลายๆเบิดซุคนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ไว้ละ พี่น้องกูก็ได้ว่ามึงแยกวงแหละ
สาวจอยมากนะฮะไล่อย่างนี้
เอา <laughs> อีหนาวมึง
เขาจอยหรือเฮามา
มากินทีหลัง
จอยมาแช่เลยทีเนี้ยวงบ่สั่งมัน
สูแก้วน้ำกูอยู่ไส
ได้เลย
แม่นบ่เฮ้ยตัวน่ะ
แต่หามามือหนึ่งสามสี่เถื่อ
เออเออแม่น
อื
พี่น้อง
ม มึงมาถ่าแล้วมันบ่มาจักเทื่อมึงเลยไป
ก็แม่นน่ะ
บ่บ่ บ่พอเติม
กูมาถ้าอะไรใด
อืม
บอกมาแล้ว
เออ บ่มาเถื่ออะไรก็ไปได้ โอ้ย
เดี๋ยวมึงก็บอกเอาหลานนะเดี๋ยวแสบ
เอ้ากูว่าวอยู่ไสว่าแยกวงอุ้ยว่าวอยู่ซ่องคุณพี่น้อง ลืม <laughs> กูหลงซ่อง
ใส่น้ำใส่ไหมกว่าจะกิน
เออว่าวอยู่ซ่องบ่าวฝั่งลาวพี่น้องเอ้ยว่าเจแสดงมันแยกวงแล้วว่ะอืม
งานไปกับไปเหรอพี่น้องเอ้ยน้ำมากับมา
พันว่าวพันมาว่าวอยู่ซ่องบ่าวบอยบาดนี้เอ้างง
ได้อยู่ซ่องนั่น
<laughs>
ได้ช่องนี้ว่าอยู่ซ่องนั่น
โอเค
เนี่ยมาอื่นก็คือจะมามีกินอีกได้